Hello everyone, today we will learn about Thai subject. The topic is การเขียนคำจากพยัญชนะและสระที่กำหนด Good morning ค่ะ student คะสำหรับวันนี้นะคะ teacher ต่ายนะคะ ก็จะมาสอนวิชาภาษาไทยนะคะ Thai subject นะคะ เป็นแบบฝึกหัดนะคะในหน้าที่ เจ็ดสิบ นะคะ page เจ็ดสิบ นะคะคำสั่งข้อ สาม นะคะ ให้เขียนคำจากพยัญชนะและสระที่กำหนดและเขียนคำอ่านนะคะ ตัวอย่างนะคะ ออ่างดอเด็ก ออ่างรอเรือไม้เอก รอเรือไม้ไต่คู้ ออ่างสระเอยอยักษ์นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นพยัญชนะกับสระที่เขากำหนดมาให้นะคะ ให้เรามาเรียงมาเขียนเป็นคำอ่านที่ถูกต้องนะคะอ่ะเราก็จะมาเรียงได้ว่าเป็นคำว่าอะเร็ดอร่อยนะคะ อ่านว่าออะอะหอรอเอดอเร็ดออะอะหอรออยอร้อยไม่เอกร่อยนะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูในข้อที่หนึ่งนะคะ นอหนูตอเต่าวอแหวน รอเรือสระเอสระอะนะคะ เชื่อต่ายจะเอามาเรียงเป็นคำนะคะอ่ะก็จะเรียงได้ว่าตอเต่านะคะ ต่อไปเอารอเรือนะคะ รอเรือ ต่อไปสระอะค่ะตอรออะตะนะคะตอเต่ารอเรือสระอะอ่ะต่อไปคำว่า เวนนะคะสระเอวอแหวนนอหนูนะคะสระเอวอแหวนนอหนูครบแล้วนะคะ อ่านว่า ตระเวนนะคะอ่ะตอรออะตระนะคะขีดนะคะวอเอนอเวนนะคะ ตระเวนอ่านว่าตระเวนนะคะ ต่อไปเรามาดูในข้อที่สองนะคะ number two นะคะ มีสระอะสระเอจอจาน ขอไข่ ไม้โท รอเรือนะคะ อ่านเชื่อต่ายคิดว่ามันน่าจะเป็นคำนี้นะ จอจานนะคะ แล้วก็รอเรือนะคะสระอะจอระน่าจะเป็นคำว่าจระเข้นะคะสระเอนะคะ แล้วก็ขอไข่ไม้โทนะคะ ขอไข่ไม้โทนะคะ อ่านว่าจระเข้นะคะ เราก็จะเขียนคำอ่านว่าจอจอนะคะ รออะระ ขอเอเขไม่เอกเขไม่โทเค จระเข้อ่านว่าจระเข้นะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ ปอปา รอเรือสระอะ วอแหวสระอิ ตอเต่าขอโทษนะคะ sorry นะคะตอเต่าสระอิ ปอปาวอแหวนไม้หันอากาศนะคะอ่า หลังจากที่ดูสระแล้วก็พยัญชนะแล้วนะคะ teacher คิดว่า อ่าน่าจะเป็นคำว่าประวัตินะคะ ปอ รออะ ประนะคะปอ รออะปะแล้วก็ วอแหวนไม้หันอากาศตอเต่าสระอินะคะ วอแหวนไม้หันอากาศตอเต่าสระอิวออะตอวัดนะคะประวัติอ่านว่า ประวัติปอ รออะประ หอ วอ อะดอวัด ประวัติอ่านว่าประวัตินะคะต่อไปเรามาดูข้อที่สี่นะคะ ตอเต่ากอไก่หอหีบไม้หันอากาศรอเรือมอม้าถอถุงรอเรือนะคะ อ่ะหลังจากที่ดูพยัญชนะสระแล้ว teacher ต่ายคิดว่าน่าจะเป็นคำว่า หัตถกรรมนะคะหัตถกรรมงานที่ทำด้วยมือนะคะ หอหีบไม้หันอากาศ ตอเต่า หอหีบไม้หันอากาศตอเก่าหออะตอหัด ถออะทะ นะคะ กอ อะกอไก่แล้วก็รอหันนะคะกออะ มอกรรมนะคะกอไก่รอหันรอเรือสองตัวนะคะแล้วก็มอม้าสะกด กออะมอกรรมหัตถกรรมอ่านว่า หัตถกรรมนะคะหออะดอหัด ถออะทะ กออัม กรรมนะคะ กออัมกรรม อ่าต่อไปดูข้อห้า number five นะคะสอฤาษีกอไก่รอเรือตอเต่าสระเอนะคะ น่าจะเป็นคำว่าอะไรเอ่ยอ่า teacher ต่ายคิดว่าน่าจะเป็นคำว่าเกษตรนะคะ เกษตร สระเอกอไก่ สระเอกอไก่กออากะ สอเอ ตอ เศษนะคะตอเต่าแล้วก็รอเรือนะคะ กะเศษกออะกะสอเอตอเศษแล้วมีรอเรือเป็นตัวสะกดด้วยนะคะเกษตรนะคะ อ่านว่า อ่านว่ากะ กออะกะ สอเอดอ เศษนะคะ กะเศษอ่านว่ากะเศษนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับแบบฝึกหัดในหน้าที่ เจ็ดสิบนะคะ อ่า หลังจากที่ซีเรียนนะคะดูวิดีโอที่ teacher ต่ายสอนเสร็จแล้วก็ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยในหน้าที่เจ็ดสิบนะคะ บายบายค่ะ